การวิเคราะห์เปรียบเทียบธุรกิจและผลิตภัณฑ์ ไอโฟน และซัมซุงในเชิงอดีตและปัจจุบัน ในอดีต ไอโฟน คือผู้บุกเบิกตลาดสมาร์ทโฟนที่แท้จริง กลยุทธ์หลักของ Apple คือการเป็นผู้นำนวัตกรรมที่เน้นผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงเพียงไม่กี่รุ่น และวางตำแหน่งตัวเองในตลาดพรีเมียม High-end เท่านั้นพวกเขาไม่ได้ขายแค่โทรศัพท์แต่ขาย ประสบการณ์ผู้ใช้ที่เรียบง่ายเสถียรและเหนือกว่าคู่แข่งสู่ปัจจุบัน Apple ประสบความสำเร็จอย่างสูงจากการสร้าง ระบบนิเวศ Ecosystem ที่แข็งแกร่งจากการควบคุมซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ทั้งหมดทำให้ผู้ใช้เกิดความภักดีสูงมาก กลยุทธ์นี้ถูกต้องและมีประสิทธิภาพในการสร้างกำไรมหาศาลและพึ่งพา ไอโฟน ขึ้นเป็นแบรนด์สมาร์ทโฟนที่มียอดขายอันดับหนึ่งของโลกเป็นครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปี ปี สองพันยี่สิบสาม นี่คือชัยชนะของกลยุทธ์พรีเมียมแบรนด์และ Ecosystem Lock-in ในอดีตซัมซุงใช้กลยุทธ์ที่แตกต่างพวกเขามุ่งเน้นการครอบคลุมทุกกลุ่มตลาด Segmentation ตั้งแต่รุ่นราคาประหยัดไปจนถึงเรือธง ทำให้ส่วนแบ่งตลาดโดยรวมของซัมซุงสูงกว่า Apple มาอย่างยาวนาน พวกเขาใช้ความหลากหลายของผลิตภัณฑ์และนวัตกรรมบนระบบ Android เพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภคทุกกลุ่มสู่ปัจจุบันซัมซุงพิสูจน์ว่าพวกเขายังคงเป็นนักสู้ที่ชาญฉลาด ด้วยการลงทุนใน นวัตกรรมรูปแบบใหม่ที่ Apple ยังไม่ทำนั่นคือสมาร์ทโฟนจอพับได้ Foldable และการเป็นผู้นำในการนำ Galaxy เอ ไอ มาใส่ในมือถืออย่างจริงจัง กลยุทธ์นี้เป็นการเคลื่อนไหวที่ถูกต้องเพื่อสร้างความแตกต่างที่ชัดเจนในตลาดที่นวัตกรรมฮาร์ดแวร์เริ่มต้น เป็นการท้าทายฐานลูกค้า ไอโฟน ด้วยฟีเจอร์ที่คู่แข่งไม่มีเพื่อรักษาความเป็นผู้นำในตลาด Android ไอโฟน ใช้กลยุทธ์การตลาดแบบมุ่งเน้นความพรีเมียม Premium Focus และสร้างความผูกพันผ่านระบบนิเวศ Ecosystem Strength จุดแข็ง Brand Loyalty and Recognition สูงสุดผู้บริโภคมีความภักดีต่อแบรนด์สูงที่สุดในตลาด Retention Rate สูงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์และแบรนด์มีภาพลักษณ์พรีเมียมเป็นที่ยอมรับทั่วโลก Ecosystem ที่สมบูรณ์แบบ การผสานรวมระหว่างฮาร์ดแวร์ ไอโฟน Mac iPad Watch และซอฟต์แวร์ ไอ โอ เอส macOS ที่ไร้รอยต่อยากที่คู่แข่งจะเลียนแบบ High Profit Margin การตั้งราคาสูงและการควบคุม Supply Chain เอง ทำให้มีอัตรากำไรต่อเครื่องสูงกว่าคู่แข่งมาก ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย การให้ความสำคัญกับความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้ Privacy เป็นจุดขายที่สำคัญและสร้างความน่าเชื่อถือ Weakness จุดอ่อน High Price Point ราคาสินค้าสูงทำให้เข้าถึงได้จำกัดเฉพาะกลุ่มตลาดบนและตลาดกลางบน Over Reliant on iPhone Sale รายได้ส่วนใหญ่ยังพึ่งพายอดขาย ไอโฟน เป็นหลัก ทำให้มีความเสี่ยงต่อความผันผวนของตลาดสมาร์ทโฟน Limited Customization ข้อจำกัดในการปรับแต่งระบบปฏิบัติการ ไอ โอ เอส เมื่อเทียบกับ Android ทำให้อาจไม่ตอบโจทย์ผู้ใช้บางกลุ่มที่ต้องการความยืดหยุ่นสูง Opportunity โอกาส Growth in Services Revenue การขยายตัวของรายได้จากบริการ Apple Music iCloud App Store ซึ่งมีกำไรสูงและมั่นคง Expansion in Emerging Market โอกาสในการขยายส่วนแบ่งตลาดในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนา เช่น อินเดีย ที่กำลังเติบโต New Technology เอ อาร์ วี อาร์ เอ ไอ การเป็นผู้นำในการพัฒนานวัตกรรมแห่งอนาคต เช่น Apple Vision Pro และการนำ เอ ไอ มาใช้ในระบบ Apple Intelligence Threat อุปสรรค Intense Competition การแข่งขันที่รุนแรงจากผู้ผลิต Android โดยเฉพาะในตลาดกลางและล่างและการกลับมาของแบรนด์จีน หัวเว่ย ในตลาดจีน Regulatory Challenge กฎหมายและข้อบังคับเกี่ยวกับการผูกขาดและการควบคุม App Store ที่เพิ่มมากขึ้นในหลายประเทศ ซัมซุงใช้กลยุทธ์การตลาดแบบครอบคลุมทุกกลุ่ม Mass Market Coverage และผู้นำนวัตกรรม Hardware Strength จุดแข็ง Diversify Product Portfolio มีผลิตภัณฑ์หลากหลายรุ่นครอบคลุมทุกระดับราคา Galaxy S Z A M Series ทำให้ครองส่วนแบ่งตลาดโดยรวมสูงสุดในหลายพื้นที่ Vertical Integration and Manufacturing มีความสามารถในการผลิตชิ้นส่วนหลักเอง Semiconductor Display Memory ทำให้ควบคุมต้นทุนและ Supply Chain ได้ดี Speed of Innovation มีความรวดเร็วในการนำเสนอนวัตกรรมใหม่ๆ สู่ตลาด เช่น สมาร์ทโฟนจอพับได้ Foldable Phone ที่เป็นผู้นำตลาดอย่างชัดเจน Global Presence มีเครือข่ายการจัดจำหน่ายและการตลาดที่แข็งแกร่งทั่วโลก Weakness จุดอ่อน Dependent on Android โอ เอส ต้องพึ่งพา Google ในการพัฒนา โอ เอส ทำให้ขาดการควบคุมประสบการณ์ผู้ใช้แบบเบ็ดเสร็จเมื่อเทียบกับ Apple และต้องเผชิญกับปัญหาการอัปเดตซอฟต์แวร์ Lower Profit Margin การแข่งขันด้านราคาในตลาดกลางและล่าง ทำให้มีอัตรากำไรต่อเครื่องโดยรวมต่ำกว่า Apple Brand Image Dilution ความหลากหลายของสินค้ามากเกินไป อาจทำให้ภาพลักษณ์ของแบรนด์ไม่ชัดเจนเท่า Apple Opportunity โอกาส เอ ไอ Leadership การเป็นผู้นำในการใช้ Galaxy เอ ไอ เพื่อสร้างความแตกต่างและดึงดูดผู้ใช้ที่ต้องการฟีเจอร์ เอ ไอ แบบเต็มรูปแบบ Foldable Market Dominance การครองตลาดโทรศัพท์จอพับที่กำลังเติบโต ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ Apple ยังตามไม่ทัน Partnership and Ecosystem การสร้างความร่วมมือกับ Google อย่างใกล้ชิดเพื่อพัฒนาประสบการณ์ Android ให้ดียิ่งขึ้น Threat อุปสรรค Intensifying Competition from Chinese Brands การถูกแย่งส่วนแบ่งตลาดในระดับกลางและล่างอย่างรุนแรงจากแบรนด์จีน Xiaomi Oppo Vivo Android Commoditization ความรู้สึกว่าโทรศัพท์ Android มีความคล้ายคลึงกันมากขึ้นเรื่อยๆ อาจทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อจากราคาเป็นหลัก การวิเคราะห์ เอส ที พี iPhone Segmentation การแบ่งส่วนตลาด Demographic เน้นกลุ่มที่มีรายได้สูงถึงปานกลาง Affluent to Middle High Income และมีการศึกษาดี Psychographic กลุ่มที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพ Quality การออกแบบ ดีไซน์ นวัตกรรม Innovation และสถานะทางสังคม Status Symbol Behavioral กลุ่มที่มีความภักดีต่อแบรนด์สูง และมีการซื้อซ้ำรวมถึงผู้ที่ต้องการความเสถียรและความปลอดภัยของระบบ Targeting กลุ่มเป้าหมาย Targeting Strategy มุ่งเน้นเฉพาะส่วน Concentrated Niche Marketing ในตลาดระดับพรีเมียม Premium Market และผู้ที่ใช้งานอุปกรณ์ Apple อยู่แล้ว Core Target ผู้บริโภคที่เต็มใจจ่ายราคาสูงเพื่อแลกกับประสบการณ์ใช้งานที่ดีที่สุด ความเรียบง่าย และการผสานรวมกับระบบนิเวศ Apple Creative Professional Trendsetter Affluent User Positioning ตำแหน่งผลิตภัณฑ์ Positioning Statement iPhone คือสมาร์ทโฟนพรีเมียมที่ผสานรวมฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ และบริการเข้าไว้ด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ มอบประสบการณ์ใช้งานที่เหนือกว่า ปลอดภัยและมีสถานะทางสังคมสูง Key Attribute ความเรียบง่าย Simplicity ความเสถียร Stability ดีไซน์หรูหรา Elegant Design ความเป็นส่วนตัว Privacy การวิเคราะห์ เอส ที พี Samsung Galaxy Segmentation การแบ่งส่วนตลาด Demographic ครอบคลุมทุกระดับรายได้ ตั้งแต่ตลาดล่างถึงตลาดบน Psychographic แบ่งกลุ่มตามความต้องการ หนึ่ง นวัตกรรมสุดล้ำ Fold Flip สอง สเปคสูงราคาคุ้มค่า Galaxy A Series สาม ประสิทธิภาพสูงสุด Galaxy S Ultra Behavioral กลุ่มที่ต้องการ ความยืดหยุ่นในการใช้งาน Customization ผู้ที่ต้องการ ฟีเจอร์ใหม่ๆ Innovator และผู้ที่ตัดสินใจซื้อตามอัตราส่วนราคาต่อประสิทธิภาพ Value for Money Targeting กลุ่มเป้าหมาย Targeting Strategy การตลาดที่แตกต่าง Differentiated Marketing โดยมีสินค้าที่แตกต่างกันสำหรับแต่ละกลุ่ม เช่น S Series สำหรับเรือธง Z Series สำหรับนวัตกรรม A Series สำหรับตลาดกลาง Core Target ตลาดมวลชน Mass Market โดยมีกลุ่มเป้าหมายย่อยที่หลากหลาย ผู้ใช้งาน Android ทั่วไป ผู้ที่ต้องการฟีเจอร์ เอ ไอ ใหม่ล่าสุด และผู้ที่มองหาโทรศัพท์จอพับ Positioning ตำแหน่งผลิตภัณฑ์ Positioning Statement Samsung Galaxy คือสมาร์ทโฟนที่มอบทางเลือกที่หลากหลายที่สุด พร้อมด้วยนวัตกรรมฮาร์ดแวร์ที่ล้ำหน้าและฟีเจอร์ เอ ไอ ที่เป็นผู้นำทำให้ผู้ใช้สามารถเลือกผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ความต้องการและงบประมาณได้อย่างลงตัว Key Attribute ความหลากหลาย Variety นวัตกรรมฮาร์ดแวร์ โฟร์ เอ ไอ สเปค และฟีเจอร์ครบครัน Feature Rich ทางเลือกสำหรับทุกคน Option for everyone การวิเคราะห์สถานการณ์การแข่งขันโทรศัพท์เคลื่อนที่ ไอโฟน และ ซัมซุง หนึ่ง การแข่งขันในตลาดพรีเมียมกลยุทธ์ราคา iPhone Price Skimming Anchoring ตั้งราคาสูงและคงที่ใช้กลยุทธ์ ความปรารถนา Desirability ในการกำหนดราคาด้าน Samsung Strategic Pricing and Discounting ตั้งราคาสูงในช่วงเปิดตัวแต่มีความยืดหยุ่นในการทำโปรโมชั่น ส่วนลด เทรดอินที่ดุดันกว่า Apple ชนะด้าน Margin กลยุทธ์ราคาที่แข็งแกร่งของ Apple ทำให้มีกำไรต่อเครื่องสูงกว่า Samsung ชนะด้าน volume การลดราคาที่ยืดหยุ่นช่วยรักษาปริมาณการขาย volume ในตลาดพรีเมียม จุดเด่นที่ใช้สู้ iPhone Ecosystem and Optimization เน้นพลังของชิปเซ็ต A Series และการผสานรวมระหว่าง iOS กับอุปกรณ์อื่น ๆ Watch Mac Samsung Galaxy S Z Series Innovation and Feature Rich เน้นนวัตกรรมฮาร์ดแวร์ จอพับ กล้องซูม และการเป็นผู้นำด้าน เอ ไอ บนมือถือ Galaxy เอ ไอ การต่อสู้เพื่อเปลี่ยนใจลูกค้า Apple ใช้ Ecosystem ล็อกลูกค้าส่วน Samsung ใช้การนำเสนอฟีเจอร์และนวัตกรรมใหม่ๆที่แตกต่างเพื่อ ล่อใจ ลูกค้า Apple ในสถานการณ์ปัจจุบัน iPhone ครองตำแหน่งผู้นำตลาดพรีเมียมในหลายประเทศ โดยเฉพาะในกลุ่มรายได้สูงและ Gen Z Samsung Galaxy S Z Series เป็นคู่แข่งที่ใกล้เคียงที่สุดโดยใช้จอพับเป็นอาวุธลับในการแย่งส่วนแบ่งในตลาดอัลตราพรีเมียม Apple มีฐานที่มั่นคงและมั่นคงกว่า Samsung กำลังพยายามสร้างความแตกต่างเพื่อก้าวกระโดดผ่านนวัตกรรมที่ Apple ยังไม่มี สอง การป้องกันฐานลูกค้า iPhone ใช้รุ่นเก่า iPhone เอส อี รุ่นปีที่แล้ว และการจัดจำหน่ายแบบผ่อนชำระเพื่อดึงดูดผู้ใช้ใหม่ เข้าสู่ Ecosystem Samsung ใช้ Galaxy A และ M Series เพื่อปิดล้อม ตลาดกลางและล่างซึ่งเป็นที่ที่ส่วนแบ่งตลาดส่วนใหญ่เกิดขึ้น Samsung ชนะขาดด้าน volume Samsung ป้องกันฐานลูกค้าในตลาดกลางได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้มีส่วนแบ่งตลาดโดยรวมสูง กลยุทธ์การเปลี่ยนใจ iPhone Move to iOS Campaign เน้นการตลาดที่ชี้ให้เห็นถึงความปลอดภัยและความเรียบง่ายของ iOS เพื่อดึงดูดผู้ใช้ Android Samsung Galaxy Ecosystem and Perk พยายามสร้าง Ecosystem ของตัวเอง SmartThings และใช้โปรแกรม Trade-in ที่น่าดึงดูด Apple มุ่งเน้นการดึงลูกค้าใหม่เข้า Ecosystem ในขณะที่ Samsung มุ่งเน้นการรักษาลูกค้า Android และเสนอทางเลือกที่คุ้มค่า สาม การสร้างความแตกต่างในอนาคตนวัตกรรมถัดไป iPhone เน้น Mixed Reality Spatial Computing ผ่าน Vision Pro และการพัฒนา เอ ไอ ภายในระบบ Apple Intelligence Samsung เน้น เอ ไอ บนมือถือ On-Device เอ ไอ และการทำให้โทรศัพท์จอพับเข้าถึงง่ายขึ้น Apple มองไปที่การเปลี่ยนรูปแบบการใช้งาน Platform Shift ในขณะที่ Samsung เน้นการปรับปรุงประสบการณ์สมาร์ทโฟนที่มีอยู่ผ่าน เอ ไอ ผู้เล่นภายนอก ไอโฟน เผชิญกับการถูกตรวจสอบด้านกฎหมายเกี่ยวกับการผูกขาด App Store ซัมซุงเผชิญกับการแข่งขันที่เพิ่มขึ้นจาก แบรนด์จีน Xiaomi Oppo ที่บุกตลาดกลาง ล่างอย่างรุนแรง Apple ต้องรับมือกับความท้าทายด้านกฎระเบียบ ส่วนซัมซุงต้องรับมือกับความท้าทายด้านราคาและการทำกำไรในตลาดโลก กลยุทธ์ส่วนผสมทางการตลาด ไอโฟน กลยุทธ์ Ecosystem และ Premium Differentiation Product ผลิตภัณฑ์ มุ่งเน้น Ecosystem Integration ผลิตภัณฑ์ไม่ใช่แค่โทรศัพท์ แต่คือส่วนหนึ่งของระบบนิเวศ iOS Watch Mac Vision Pro เน้นการสร้างสรรค์นวัตกรรมหลัก เช่น ชิปเซ็ต A-Series การถ่ายภาพเชิงคำนวณ และความปลอดภัย Privacy เป็นจุดขายสำคัญ Price ราคา Premium Pricing and Price Skimming ตั้งราคาสูงเพื่อตอกย้ำภาพลักษณ์พรีเมียมและสร้างอัตรากำไรสูงสุด ใช้กลยุทธ์ ราคาที่สม่ำเสมอ ทั่วโลกเพื่อควบคุมภาพลักษณ์แบรนด์ Place ช่องทางจำหน่าย Premium Pricing and Price Skimming ตั้งราคาสูงเพื่อตอกย้ำภาพลักษณ์พรีเมียมและสร้างอัตรากำไรสูงสุด ใช้กลยุทธ์ ราคาที่สม่ำเสมอ ทั่วโลกเพื่อควบคุมภาพลักษณ์แบรนด์ โปรโมชั่น การส่งเสริมการตลาด Minimalist and Emotional Marketing เน้นการโฆษณาที่เรียบง่าย แต่มีพลังทางอารมณ์ชูจุดเด่นด้าน ความเป็นส่วนตัว และการสร้างสรรค์ Creativity ไม่เน้นเปรียบเทียบกับคู่แข่งโดยตรง กลยุทธ์ส่วนผสมทางการตลาด ซัมซุงใช้กลยุทธ์ Mass Market และ Hardware Innovation Product ผลิตภัณฑ์ Product Proliferation and Hardware Innovation มีสินค้าหลากหลายรุ่น A S Z Series ครอบคลุมทุกกลุ่มราคาเน้นการเป็นผู้นำนวัตกรรมฮาร์ดแวร์ที่ชัดเจนเช่น จอพับ Foldable และการนำ เอ ไอ Galaxy เอ ไอ มาใช้ในเครื่องอย่างจริงจัง Price ราคา Tier Pricing and Value Based Pricing ใช้กลยุทธ์ราคาแบบแบ่งระดับ Tier Pricing ตั้งแต่ราคาต่ำเพื่อสู้กับแบรนด์จีน จนถึงราคาสูงในกลุ่มเรือธง มีความยืดหยุ่นสูงในการทำโปรโมชั่น Trade-in เพื่อกระตุ้นยอดขาย Place ช่องทางจำหน่าย Extensive Distribution and Omnichannel มีเครือข่ายการจัดจำหน่ายที่กว้างขวางที่สุดทั่วโลก ทั้งผ่านตัวแทนจำหน่ายรายใหญ่ Carrier Retailer และ Samsung Experience Store โปรโมชั่น การส่งเสริมการตลาด Comparative and Feature Focus โฆษณาที่เน้นการเปรียบเทียบฟีเจอร์กับคู่แข่งอย่างตรงไปตรงมา เน้นการใช้ brand ambassador และแคมเปญ เอ ไอ จอพับเพื่อตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี ความได้เปรียบในการแข่งขันของ ไอโฟน หนึ่ง Ecosystem Lock-in ไม่ใช่แค่โทรศัพท์ แต่คือระบบ Apple ควบคุมทั้งฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ iOS และ Services iCloud App Store Watch Mac การเชื่อมต่อที่ราบรื่นไร้รอยต่อนี้สร้าง ต้นทุนในการเปลี่ยนแบรนด์ Switching Cost ที่สูงมากเมื่อผู้ใช้ซื้อ ไอโฟน แล้วการเปลี่ยนไปซัมซุงหรือแบรนด์อื่นหมายถึงการสูญเสียมูลค่าของอุปกรณ์ทั้งหมดในระบบ High Switching Cost เป็นทรัพย์สินที่ยากจะเลียนแบบ เพราะต้องอาศัยการบูรณาการในหลายผลิตภัณฑ์และเวลาในการสร้างฐานผู้ใช้ สอง Brand Equity and Premium Status Brand Status Symbol Apple สร้างภาพลักษณ์แบรนด์ที่เหนือกว่าคู่แข่งจนกลายเป็นสัญลักษณ์ของสถานะทางสังคม Status Symbol ผู้บริโภคยอมจ่ายราคาสูง เพราะมูลค่าทางอารมณ์และภาพลักษณ์ที่แบรนด์มอบให้ ไม่ใช่แค่สเปคทางเทคนิค Intangible Asset สินทรัพย์ที่จับต้องไม่ได้ ความภักดีของลูกค้า Brand Loyalty สูงสุดในอุตสาหกรรมทำให้ Apple สามารถกำหนดราคาสูงและรักษาอัตรากำไร Profit Margin ได้สูงกว่าคู่แข่งอย่างต่อเนื่อง สาม Vertical Integration Chip Design การออกแบบชิปเซตเอง A Series Chip Apple ควบคุมการออกแบบ ซี พี ยู จี พี ยู Neural Engine ทั้งหมดทำให้สามารถปรับแต่งประสิทธิภาพและซอฟต์แวร์ iOS ให้ทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด Optimization Superior Performance and Efficiency ให้ประสิทธิภาพที่สูงกว่าและมีความเสถียรของระบบที่เหนือกว่าคู่แข่งในระดับราคาเดียวกัน ซึ่งเป็นผลจากการบูรณาการที่ไม่มีใครทำได้ ความได้เปรียบในการแข่งขันของซัมซุง ซัมซุงใช้กลยุทธ์การครอบคลุมตลาด Market Coverage และความเป็นผู้นำด้านฮาร์ดแวร์เพื่อสร้างความได้เปรียบที่ครอบคลุมในวงกว้างหนึ่ง Vertical Integration Supply Chain ความเชี่ยวชาญในการผลิตชิ้นส่วนหลักซัมซุงเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ของโลกสำหรับชิ้นส่วนสำคัญ เช่น หน้าจอ AMOLED และหน่วยความจำ Memory การผลิตชิ้นส่วนเหล่านี้เอง เช่น Samsung Display Samsung Semiconductor ทำให้สามารถควบคุมต้นทุน Cost Control และเทคโนโลยีใหม่ๆ ก่อนคู่แข่งได้ Cost and Technology Leadership เป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูงช่วยให้ซัมซุงมีอำนาจต่อรองสูงในห่วงโซ่อุปทาน และสามารถนำนวัตกรรมจอภาพใหม่ๆ มาใส่ในโทรศัพท์ได้ก่อนคู่แข่งเสมอ สอง Product Variety and Market Share การครอบคลุมทุกกลุ่มตลาดซัมซุงมีรุ่นตั้งแต่ระดับล่างกลางไปจนถึงเรือธง A M S Z Series ทำให้สามารถเข้าถึงและดึงดูดผู้บริโภคได้มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของตลาดสมาร์ทโฟนโลก Economies of Scale and Global Reach เป็นทรัพย์สินที่เข้าถึงยากการมีปริมาณการผลิตที่สูงทำให้ต้นทุนต่อหน่วย Unit Cost ต่ำลงและเครือข่ายการจัดจำหน่ายที่กว้างขวางทั่วโลกทำให้มีส่วนแบ่งตลาดรวมสูงสุด สาม Hardware Innovation Leadership จอพับได้ Foldable และ เอ ไอ Samsung กล้าที่จะเป็นผู้นำตลาดในนวัตกรรมฮาร์ดแวร์ที่มีความเสี่ยงสูง เช่นโทรศัพท์จอพับ Galaxy Z Series และการฝัง Galaxy เอ ไอ ไว้ในเครื่องก่อน Apple First Mover Advantage เป็นทรัพย์สินที่หายากการเป็นผู้เล่นรายแรกในตลาดจอพับที่เติบโต ทำให้สร้างอุปสรรคในการเข้าสู่ตลาด Entry Barrier สำหรับคู่แข่ง โดยเฉพาะ Apple ในการตามทัน กลยุทธ์ของ ไอโฟน มุ่งเน้น มูลค่าต่อเครื่อง ด้วยการสร้างความภักดีเชิงอารมณ์ผ่าน Ecosystem ส่วนกลยุทธ์ของซัมซุงมุ่งเน้น ปริมาณการขาย และการเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมฮาร์ดแวร์เพื่อเป็นทางเลือกที่หลากหลายที่สุด ในอนาคตการแข่งขันจะไม่ใช่แค่เรื่องของสเปค แต่จะเป็นการต่อสู้ระหว่าง พลังของ Ecosystem Apple กับ นวัตกรรมฮาร์ดแวร์ที่กล้าแตกต่างและ เอ ไอ ซัมซุง ซึ่งจะกำหนดทิศทางของตลาดสมาร์ทโฟนต่อไป